สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ผมจะมารีวิวเบิ่งข้าว ข้าวเหนียวพันธุ์ เอ่อ ไก่เดน้อยนะครับ เดี๋ยวในกล่องเป็นจั่งใดครับผม ข้าวเหนียว ไก่น้อยนะครับข้าวเหนียวไก่น้อย เม็ดมันคล้ายๆข้าว ญี่ปุ่นเลยครับผม เม็ดสั้นครับ นี่เป็นข้าวเหนียวผมที่ทดลองมาเก็บเก็บพันธุ์ไว้ครับผม แต่มันคล้ายข้าวญี่ปุ่นแรงครับ ไปติดตาม นี่ครับเป็น เม็ด สั้นครับ ฝากติดตามที่ต่อไปครับผมสิลองเอามาปลูกเก็บพันธุ์ไว้ครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ